เห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง เอาบ่แม่น <laughs> พ้อเห็ดไข่จ้ะพี่น้อง บ่แม่นเห็ดหน้าแหล่ เห็ดไข่ อุ้ย เห็ดไข่หวา โอ้ยเนาะ แต่มันหายากเนาะ เห็ดทางนี่ นี่จ้ะพี่น้อง บ่ได้ตัดขายาก ใส่กะต่าจ้ะ หายากแท้เห็ดทางนี่ เนาะ ไปย่างย่างบัดนี้ ทางพี้เห็ดหยังทางพี้ ดอกแดงๆ เห็ดหยังเนาะ โอ้ย ขอซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง มันบ่ขม กินได้ แสดงว่ากินได้เนาะ นี่จ้ะ มันบ่ขมแหม ใส่กะต่าโลดแล้ว เขาเจ้าว่าเห็ดแดงเบื่อแฮง เขาเจ้าว่า ตายเลย เขาเจ้าว่าพี่น้อง ไปต่อจ้ะบัดนี้ ป่าทางนี้ยังคือมาแห้งคักแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ล่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ก็บ่มีหน่วยค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่หลายๆ แห่งบ่มีหน่วยจ้ะ ในแห้งๆ จ้ะพี่น้อง เว้ย เจียไม่หูแล้วก็บ่มาหามันแล้วนี่ เนาะ ไคแหน่แต่ย่างมานำทางจ้ะพี่น้อง เย้าย่านเย้าหลง แต่ย่างนำทางหลงในปือมื้อนั้น หลงจนฮอดโรงพยาบาลกักพุ้นเด้จ้ะ ไป ไปต่อจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้ามาป่าใหม่จ้ะพี่น้อง ป่าใหม่จักสิหมานบ่หมานดอกจ้า หังต้องคอยมาเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่ามันสิหมานบ่หมาน เพราะว่าหาอยู่ป่าหั้นหาซุมื้อนะนะจ้า มื้อนี้เห็นคนหลายก็เลยพาลูกอ้อมมาป่าใหม่ทางพี้จ้ะพี่น้อง ส่งคือสิบ่หลงป่าอีกเนาะค่ะเนาะ <laughs> จักสิหมานบ่หมานเบิ่งนำกันเนาะค่ะ แต่ยากับพ้อเห็ดอีหยังบุจ้ะ ตะปอตะแปน้อยๆ แน่ๆ อยู่จ้ะ แล้วยาไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ เห็ดอันหนึ่งก็เป็นดอกแดงๆ ทางปู้นจ้ะพี่น้อง จ้ะ เราค่อยเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็ดอีหยังบุพี่น้อง เบิ่งซะก่อนจ้ะพี่น้อง เห็ดหยังบุ ว้า พี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลายพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ ตะปอตะแปน้อยๆ แต่มันแห้งนะพี่น้องเนาะ ว้าย มึงแน่ เห็ดผึ้งขาลายทางพี้มันมีตัวล่ะ ป่าใหม่ทางพี้มีเห็ดผึ้งขาลาย เอาโลดสิ อยู่ซื่อๆ นั่นน่ะ สิห่าวสิโด่งหยังเดี๋ยวนี้ พี่น้อง เอ้า เห็ดผึ้งขาลายดอกตะปอตะแปนหน่อยๆ คือจั่งสาวฝั่งโขง เรามีเห็ดอันนี้ล่ะหลายหลาย โอ้ย พี่น้อง อยากเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งทางพุ้น นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งทางพี้จ้ะ พี่น้องเบิ่ง มันมากินน้ำหอมจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ บัดใด อย่าพามาเบิ่งเห็ดทางพี้จ้ะพี่น้อง เห็ดดอกแดงๆ ดอก เห็ดน้ำหมาก เห็ดกอใหญ่คือจั่งเพื่อนกลมบ้านนั่นบ่ เฮ้ย พี่น้องมึงแน่ล่ะ ตะปอตะแปงาม จะได้เหลียวเบิ่งคักๆ ได้นี่ บ่เหลียวเบิ่งคักบ่เห็นนี่นี่ โอ้ย อันนี้มันแม่นเห็ดกินบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> มันสิแม่นอยู่ดอก แต่บ่เอาดอก พี่น้อง ย่างตั้งบักไกล สิพาอ้อมไปทางพุ้นดอกจ้ะพี่น้อง พาอ้อมไปทางหม่องเห็ดอันนั้นดอกจ้ะ แน่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ดอกใหญ่ เห็ดหน้าแหล่ใหญ่กับเห็ดละโงกฝรั่ง เห็ดขี้ไก่เดือนบ้านเฮาล่ะจ้ะ เห็ดขี้ไก่เดือนจ้ะ บ่แม่นเห็ดละโงก <laughs> ฝรั่ง เห็ดขี้ไก่เดือนฝรั่ง แห้งคักจ้ะพี่น้อง หมูกะหลาย โอ้ย บ่มีฮอดบ่อนสิเห็น สิดีเลยจ้ะ พื้นดิน มีแต่ฮอยหมู ค่ะพี่น้อง ย่างอ้อมอีกไกลเติบแล้วจ้ะ ซั่วสิไปฮอดหม่องป่าเห็ดมันปูบาดนี้ โอ้ย ตายตายตาย ลามาป่าใหม่พะนะพี่น้องเอ้ย ป่าใหม่ ป่าใหม่บ่มีเห็ดจ้ะ โอ้ย พ้อเห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดง โอ้ย เฒ่า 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 โอ้ย ขานิ่มเบิดละพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ บ่ได้จักดอก ขานิ่มเบิดจ้ะพี่น้อง มันเฒ่า ไป ย่างลูกย่าง โอ้ย ย่างไกลละพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ซั่วสิฮอดป่าเห็ดมันปู สิหมานบ่น้อ ลุ้นซอยกันเด้อจ้ะพี่น้อง ลุ้นซอยกันเด้อว่าสิได้เห็ดบ่ได้เห็ดก็ได้ อัน หมูป่ามันหลายแฮง โอ้ย สูอย่าพากันของกูหลายแม่ล่ะ ไปย่างดีๆ แน่ โอ้ย หยังนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง เห็ดหยังนี่ เนี่ย กางเกงกระเป๋าแตกกันละจ้ะ เห็ดอิหยังแน่นี่ เห็ดอิหยังนี่ เห็ดเผิ้งหวานมันถืกแดดแฮงบ่ เห็ดเผิ้งหวานล่ะเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง มันถืกแดดแฮง มันก็เลยเป็นสีขาว นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ยาวเมื่อยฟรีละมื้อนี้ เมื่อยแอแลอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไป เบิ่งแน่ละพี่น้อง เห็ดหน้างัวมีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดหน้างัวอยู่บ้านเย้าได้ขายได้ใจ มันหึ่นๆ ก็ได้ นี่พี่น้อง โอ้ยตาย นั่น เห็ดหน้างัว ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดอันนี้ก็เฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง นิ่มแล้ว พุ้นจ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่พุ้นอะ เห็นบ่จ้ะ เหลืองๆ นั่น เห็ดหน้างัวหลายคักค่ะพี่น้อง เห็ดข่าก็มีค่ะพี่น้อง เห็ดข่า <laughs> เบิ่งหมากบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง เป็นหมากเทอละซ้ำนี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ หมากบลูเบอร์รี่เป็นบ่ดกจ้ะพี่น้องปีนี้นะ เพราะว่ามันเป็นดอกเราที่แรกๆ อะ มันเป็นดอกดกอยู่เด้อค่ะ บัดทีนี้อันฝนมาตกใส่ โอ้ บ่แม่น อันหิมะมาตกอีกรอบบลูเบอร์รี่ตายเบิดจ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัว นี่ก็มีห่างๆ ซุมเกิดใหม่เนี่ยจ้ะ มีห่างๆ ฮะ พี่น้อง ไป พี่น้องย่างมาซั่วสิฮอด อันหม่องอันเก็บเห็ดมันปูยาว โอ้ย ตาย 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 ไปป่าพุ้นบ่มีเห็ดจ้ะพี่น้อง เอา ขาหัก โอ้ย เป็นไงพี่น้องเอ้ย เอาคือเก่า จ้ะ มีอีกบ่ หาเบิ่งอีกก่อนจ้ะพี่น้อง นี่ดอกจำนี่เอาได้ไปเนาะ โอ้ย อันนี้ก็บ่แม่นป่าบ้านเจ้าของดอกจ้ะ ป่าบ้านเขาเจ้าแล้วนี่ก็ได้ มาหาเก็บ เอาทางป่าทางเหย้ามันออก แต่ว่ามันหังออกแบบอยู่กลางหนทางอะจ้ะพี่น้อง แต่มันกะเบิดแล้ว มันออกบ่อนละดอกสองดอก มันกะเบิดละจ้ะ พี้จ้ะพี่น้อง มาเอาทางพี้จ้ะ มีเทื่อละบ่หลายจ้ะพี่น้อง ก็พอได้เล็มอยู่ นี่จ้ะ ดอกขี้ลายๆ ก็เอา นี่จ้ะ นี่จ้ะ ทางเทิงก็มีอีกดอกหนึ่ง เห็นแวบๆ นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องมันแห้งตายเลย มันแห้งคักเนาะพี่น้องเนาะ ไง มันแห้ง นี่แหละจ้ะพี่น้องดอกเห็ด ใครก็บ่ได้เนาะ ย่างอีกจ้ะพี่น้องโอ้ย พี่น้องอย่าพ้อเห็ดผึ้งหวานเหลืองอีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งหวานเหลืองจ้ะพี่น้อง เนี่ย แกงหวานคือกันจ้ะ ซิมเบิ่งก่อน หวานเจี๊ยบเลยจ้ะเห็ดผึ้งอันเนี้ย หวานหวาน ซุมนี้บานแล้วจ้ะ เฒ่าแล้ว บ่เอาดอกจ้ะมันเฒ่าละ เฒ่าละมันเป็นแอ้แหยะ ยายบ่ค่อยมักอันเฒ่าเป็นแอ้แหยะ หวานเจี๊ยบจ้ะเห็ดผึ้งอันนี้แม่ ทั้งพุ่นก็เฒ่า ทั้งพุ่นก็บานเพอเวอร์อยู่พุ่น มีฮอยคนมาตัดขาเด้จ้ะพี่น้อง นู้นล่ะรถสีมาหาแม่เด้อ เนี่ยค่ะมีฮอยคน มาตัดขา เขาเจ้าก็เก็บเอา โอ้ย พ้ออยู่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งทั้งพี่ มาพี่รถสิ มีฮอยคนมาตัดขา นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง นี่ นี่จ้ะพี่น้องฮอยเขาเจ้ามาตัดถิ่มไว้ นี่ ฮอยตัดมื้อนี้ซ้ำแม่นี่เบิ่งทรงนี่ เอาดอกนี่เอาได้บ่นี่ คือเป็นทรงสีขาวๆอยู่ เสียบกล้องบ่ได้ปะที่นี่ โอ้ย โอ้ยไว้มัน แผ่ซะเนาะ ทั้งพี่เอาได้บ่เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูโอ้ยตาย ปีนเขาเด้อพี่น้องเด้ออย่าปีนเด้อ ปีนแล้วบ่แม่นปีนธรรมดาเด้อพี่น้องปีนละหมุนพร้อมเด้อ เห็นบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะดอกน้อยมันก็ได้ เนี่ยแห้งไปนำ แห้งจอกอ เฮ็ดหยังล่ะแนวนี่ เฮ็ดหยังล่ะนี่ คือดอกใหญ่จ้ะ อุ้ย เห็ดคก เห็ดตีนต่ำพี่น้อง คือเฒ่าแท้ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง มาเห็นเพิ่นซาไปเฒ่าละพี่น้องเอ้ย เห็ดคก เห็ดตีนต่ำ โอ้ย เบิ่งแน่ได้ดอกเดียว เฒ่าละ ซั่วฮอดบ้านมุ่นตัว อุ้ย ตายนั่น ตกลงไปอีก มุ่นอีกซะเนาะ โอ้ย พี่น้อง เห็ดคกเบิ่งแน่ โอ้ย เอาไป ใส่กะต่า กะต่ากะหมุนอยู่ในป่าพุ้น ไป พอได้เล็มอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ย มึงน่ะ ดอกขี้ลายเขาเจ้าก็บ่เอาคือกันเนาะ เขาเจ้าก็จ่งไว้ดอกขี้ลาย ดอกใดขี้ลาย โอ้ย พี่น้อง เย้าหน้ามืด ยัง ขอนั่งเซาเมื่อยก่อน นี่จ้ะพี่น้อง ข้างเทิงเขาเจ้าบ่เห็น เขาเจ้าบ่เห็นจ้ะข้างเทิง เขาเจ้าบ่เห็น ข้างเทิงก็ได้ นี่จ้ะ จะดอกหนึ่ง นี่จ้ะ มีอีกบ่นี่ เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งอันนี้บ่เอาดอกค่ะ ค้านต้มมีดอกเดียว พอดอกเดียวบ่เอาไปแล้วจ้ะ ค้านต้ม ต้มก็ต้มดอกเดียว <laughs> เนาะจ้ะ ไปจ้ะ ลูกชายนั่งเห็ดหน้าแหล่ ที่แรกก็คิดว่ามาเห็ดหน้าแหล่สิบ่ออกได้จ้ะ ลูกชายไปเคลียร์ออกแล้วจ้ะ หันเห็ดหน้าแหล่ ก็เลยมาพ้ออยู่นี่จ้ะพี่น้อง พ้ออยู่นี่ดอกจุ่มๆ เอาดอกจุ่มๆ นี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง จะค่อยตัดขามาใส่ป่า นี่ยาวอะ เมื่อยยาวเป็นวินจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นวิน ยาวเป็นเมื่อยมาหลายมื้อแล้วเด้ ทรงเมื่อยๆ ดอกนี้เฒ่าบ่เอาดอกจ้ะ เลือกเอาดอกหนุ่มๆ งามๆ พี่น้อง อย่าบ่ตัดขาให้เบิ่งดอกเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เป็นวิน เดี๋ยวมันสินานได้เมือบ้าน เอาโรซี่อย่าดึงแม่ติ ดึงไปหยังดอกนี่ ซิมอนสุดติ หาให้แม่อีกแน่แบกกี้ แม่เหลียวบ่เห็นเห็ดล่ะ หน้ามืดหน้ามัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยาวเป็นหน้ามืด พ้อก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ค่อยถ่ายเนาะจ้ะเนาะ ได้นั่งดมยาไปพักหนึ่งจ้ะพี่น้อง ย่างมาทางนี้ เบิ่งเห็ดเผิ้งขาลายเฒ่าจนดำจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ ข้าแต่ไปเก็บเห็ดทั้งป่าเจ้าของหลาย บ่ได้แวะมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง หลายดอกซ้ำเด้อค่ะ บ่แม่นแค่ซ้ำนี่เด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลายเฒ่าจนดำ เฒ่าจนดำ ถ้าทางพุ้นก็มีค่ะพี่น้อง พุ้น ข้างหลังก็มีจ้ะพี่น้อง ข้างหลัง เฒ่าจนดำถิ่มแม่จ้ะ อันหม่องพุ้นจะมันเห็ดหยังจ้ะพี่น้อง ได้ดมยาได้จ้ะพี่น้อง ยาก็ได้นะ นั่งดมยาเด้อ อันนี้ก็เป็นเห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง พี่แขกว่าเหมือนเห็ดตายเบื่อเลยเย้าเพิ่นว่า <laughs> เนาะ เห็ดไข่มุกก็แซ่บจ้ะพี่น้อง คือเห็ดอันละโงกเฮานี่ล่ะ พี่กิตติศักดิ์ก็ว่า โอ้ เป็นตาปิ้งหอมดีเนาะ ปิ้งหอมอีหลีจ้ะพี่กิตติศักดิ์ ปิ้งหอม แซ่บอยู่จ้ะ ว่าเพิ่นว่าเห็ดไข่มุกเนาะจ้ะเนาะ เจ้าก็สิพาพี่น้องย่างเลาะหาเบิ่งเห็ดอันหน้าแหล่จักคราวก่อน หม่องอันเก่าที่เย้าเก็บตะกี้ล่ะจ้ะ ที่เฮ็ดคลิปบ่อยๆ นั่นล่ะจ้ะ ตรงนี้ล่ะ แต่ว่ามันกะออกอยู่จ้ะ มันหังเฒ่าไปหลายแล้วเนาะ เย้ากะนั่งดมยาเนาะ วังหันกะนั่งเฝ้าเห็ดเฒ่าละจ้ะ <laughs> เห็ดหน้าแหล่เฒ่า <laughs> จ้ะ พ้อก่อนเนาะจ้ะเนาะ จั่งค่อยถ่ายอีก เย้าถ่ายป่าให้เบิ่งป่า มันเป็นดอนน้อยๆ ดอกจันเนี่ย เห็นบ่จ้ะ เฉพาะดอนที่มีใบไม้นี่เท่านี้ล่ะจ้ะ เห็ดหน้าแหล่ออกก็ได้ แล้วก็ย่างไปฮอดพุ้นแป๊บ อันบ่ไกลจ้ะ ไปจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ มีอีกบ่ทางนั้นก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหาบ่พ้อจ้ะพี่น้องเด้อ โอ้ ทางนี้จ้ะพี่น้อง เห็นอันใบตองมันเพอเวอร์ขึ้น เพอเวอร์ขึ้นจ้ะพี่น้อง อุ้ย เห็ดถ่านจ้ะพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เห็ดถ่านบ่บุ อันที่พี่อันนั้นเราเก็บกินน่ะ เขาว่าจักบุ พุ้นจะหงายท้องเพแวอยู่พุ้น เก็บเอาเห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง มันก็สะท้อนแสง ขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ นี่ สะท้อนแสง เขาเจ้ามาหงายท้องพะวอพะแวไว้จ้ะพี่น้อง ซุมเขาเจ้าบ่กินเนาะ เขาเจ้าก็มาหงายท้องพะวอพะแวไว้ เห็ดหน้าแหล่จ้ะพี่น้อง พุ้นจะเห็นบ่ หงายท้องพะวอพะแวไว้อยู่พุ้น <laughs> นี่แม่นบ่นี่ เป็นสีพึ่งเวิง เห็ดหน้าแหล่ พุ้นทางพุ้นมีอีกจ้ะ มึงเขาจะมาถอนถิ่มไว้จ้ะพี่น้อง สองดอก แต่มันเฒ่า อย่าบ่เอาดอก มันเฒ่าเนาะ เอ้ย นี่จ้ะ เห็ดหน้าแหล่นะ โอ้ ตาย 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 ใส่ถุงมือ มันจับหยังบ่ฮู้เมื่อ นี่จ้ะ ทั้งพี้จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่แม่นบ่นี่ นี่จ้ะ แม่นบ่นี่ มันเห็ดหน้าแหล่บ่นี่ แม่นอยู่ดอกเนาะ ไปต้มใส่ข้าวอีกอยู่จ้ะ ต้มเฉพาะมันน่ะนะ เพื่อความมั่นใจ มื้อนี้จักรยานปั่นหลายหลาย จะมาปั่นจักรยานหลายหลาย มีฮอดรถ นี่จ้ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ จ้ะ พี่น้อง จ้ะ ป่าทางเทิงอะบ่มีดอกจ้ะ เห็ดฮกซื่อๆ เพราะเขาเจ้าตัดต้นไม้ปี 2 ปีที่แล้วนี่ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ปาดโธ่พี่น้อง มันเห็ดอีหยังนอนี่พี่น้อง ดอกสมาใหญ่คักใหญ่แน่ถ้าผู้ใด ใหญ่กว่ามือยาวแหมพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าขาแดง ขาแดงกินบ่ได้ เห็ดขาแดงกินบ่ได้จ้ะ เพิ่นว่ามันเบื่อจ้ะ เห็ดขาแดง ป๊าดพี่น้องเบิ่งแต่มือ เบิ่งแต่มือจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มันใหญ่กว่ามือยาวพุ้นเด้จ้ะ พุ้นจ้ะพี่น้อง บ่แม่นน้อยเด้ เว้ยพี่น้อง ดอกจุ่มๆ มันคือเป็นตาแซ่บแท้ มึงแน่น่ะ นี่จ้ะ แต่ว่าขามันแดงน่ะ ขาแดงจ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งดอกจุ่มๆ มันทั้งพี้จ้ะพี่น้อง ดอกแน่นดีคักจ้ะ ป๊าด ดอกขาพุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งขามัน อยากซิมเบิ่งเด้ ซิมเบิ่งกันนะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ นี่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าบอกว่า ถ้ามันเป็นเห็ดเบื่อน่ะ มันสิขม สิเป็นขมๆ เป็นลิ่นๆ เป็นเด้าๆ ลิ้นเนาะพี่น้อง เขาเจ้าว่าเนาะ ก็อยากสิลองซิมเบิ่ง พี่น้อง มันออกเป็น รสชาติออกจากขมๆ หวานๆ เป็นหึ่น เป็นแบบ มันบอกบ่ถืกอะ บ่รู้จ้ะพี่น้อง รสชาติมันเป็นจั่งใด เป็นขมๆ เป็นขมๆ หวานๆ เป็นสีแยบๆ ลิ้น <laughs> จ้ะพี่น้อง ก็ซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเป็นเห็ดกินได้บ่ แต่มันเป็นตาแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง เบิ่งขามันแหน่ นั่นน่ะพี่น้อง ดอกมัน จ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ เบิ่ง ยาวบ่ได้มาโดนหลายพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าแหล่บ่มีคนเก็บ เบิ่งโลดสิ อย่าสิมาดมโทรศัพท์แม่ เฒ่าเบิด เจ้าก็คาแต่เก็บเห็ดผึ้งหวานทางหมู่บ้านเจ้าเนาะ ก็บ่ได้มาจักเทื่อ เบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง เห็ดอัน ทั้งแห้งกะพองกันบัดทีนี้ แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดหน้าแหล่ พุ้นน่ะ มันแห้งพี่น้อง มันแห้งคัก ดอกนี้บ่เอาดอก มันแห้งแฮง พุ้นน่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งแต่มันอันนั้น แห้งเบิดแต่แม่จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ มันแห้งน่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย บ่ฮู้แล้วเนาะ ว่าเพิ่นสิเกิดอีกอยู่เรื่อยๆ เนาะ ก็ห่วงนำเห็ดผึ้งหวานพุ้นแล้ว เห็ดอีหยังแหน่บ่พี่น้องล่ะ เกิดร่วมกันปนกันไปเบิด <laughs> ป่าเนี่ย น้อยๆ เนี่ย ดอนน้อยๆ เนี่ย ดอนบ่ใหญ่เด้อจ้ะ หั่นกะหม่องเห็ดอันดอกอันที่เฮาซิมให้เบิ่งหั่นเด้อจ้ะ ว่างหั่น เบิ่งเนี่ยน่ะ จนว่าขาเบา มันแห้งหลาย โอ้ย <laughs> ตาเล็โตนเนาะ ไปจ้ะ ไปทางใดอีกดอก จ้ะพี่น้อง ก็พอได้เล็มอยู่จ้ะพี่น้อง พามาหาเล็มเอาเห็ดอัน เห็ดมันปู ถ้าเจ้าบ่เห็นกะได้เก็บอยู่จ้ะ จ้ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ นี่จ้ะ ป๊าด ดอกนี่แม่ พุ้นน่ะ ย้ายออก อันมันใหญ่มันก็ใหญ่ อันมันบ่ใหญ่มันก็บ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง มึง มันบ่ใหญ่ก็มีจ้ะพี่น้อง ก็ไคแน่ แต่มันมีให้เล็มอยู่ มันยังใหญ่ให้เล็มอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเนาะจ้ะ ยาวเหลียวหาก่อน เบิ่งเห็ดผึ้งหวานเหลืองนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ว่าเฒ่าเบิด ทั้งพุ้นจะเฒ่าเบิดจ้ะพี่น้อง พุ้น โอโวเพเวอยู่พุ้น บ่ได้มา เฒ่าเบิด ทั้งพุ้นก็มีจ้ะ เฒ่าๆ ทั้งพุ้นก็มี เฒ่าเบิดจ้ะ เจ้าพ่อยังเหลืองๆ บุจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวลงไปตาราง ลงไปตารางเบิ่งก่อน แต่มีเหลืองๆ อยู่เทิงๆ น่ะ เดี๋ยวยาวลงไปก่อนเนาะจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มันถ่ายยาก แม่นอยู่จ้ะพี่น้อง ลูกเกียบเฒ่า เฒ่าเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย ว่ามันเป็นเชื้อ แม่นอยู่จ้ะ แต่ว่ามันหังบ่งาม แต่มันแห้งเนาะ อย่าลงไปได้ รถสีลงไปได้ พุ้นกะต่ายาวก็เอาไปของใส่กะอันนั้นไว้อยู่พุ้น ของไว้กับงาไม้ อย่าลงไปได้ลูก แต่พอได้กินอยู่ได้ล่ะ <laughs> ทันได้ลูบจักลูบอยู่พี่น้อง เอาแต่มันสิไปค้างอยู่ไสเถอะ ลูบก็ได้ จ้ะ เห็ดก็ได้ เห็ดบ่มีอีกว่าทางพี่ สั้นกิ่งดิ่ง จ้า พี่นี่ พี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่หมาน บ่เต็มกะต่าน้อย แต่ว่ากะพอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดก็ได้เนาะ มีเห็ดหน้าแหล่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่งจ้ะ แล้วก็มีเห็ดหยังแหน่บ่ลืมแล้วล่ะจ้ะ <laughs> นะ ก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องเนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นวินจ้ะพี่น้อง ไคแน่แต่เอายาหม่องมานำเนาะ เอายาหม่องมานำ เพราะว่าแดดฮ้อนแฮง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งยาวก็ย่างไกล ซั่วว่าสิฮอดหม่องมันเนาะ จ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า